สวัสดีครับพี่น้องมามาครับพี่น้องไปจับมือนี่ครับ ซื้อมาจากตลาดครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บนะครับ ใส่ตับหมูใส่ เส้นนะครับพี่น้อง ใส่รวมมิตรหลายอย่างครับ เก่าครับพี่น้องมื้อนี้เนาะครับ หลังจากที่กินก๋วยจั๊บแล้วก็ ครับ เตรียมตัวย่างไก่คือเก่าล่ะครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้เนาะครับหลังจากที่ ก็ยังมีเมฆอยู่เนาะครับมื้อนี้เพิ่งเปิดเนาะครับ สี่ห้ามื้อแล้วนะครับตกมาเนาะครับตั้งแต่วันลอยกระทงครับ พี่น้อง เตรียมตัวออกขายของคือเก่าล่ะครับพี่น้องย่างไก่แล้วแล้วเนาะครับ กินก๋วยจั๊บแล้วแล้วก็สิออกไปขายของเนาะครับพี่น้อง เพิ่งจะแดดเนาะครับมื้อนี้ เพิ่งมีแดดมื้อนี้ล่ะครับ ไก่ย่างแล้วแล้วมื้อนี้ กับข้าวก็มีก๋วยจั๊บเนาะครับกินก๋วยจั๊บแล้วก็สิออกไปขายของคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ครับ เลาะมาทางพี้เนาะครับพี่น้องก็ ของเก่าของหยังก็เก็บไว้ถ้าขายคือเก่าเนาะครับเก็บไว้ซุอย่างเนาะครับพี่น้องเพิ่นเอาว่าได้เงินเนาะครับ ครับบรรยากาศ บักหุ่งปลูกไว้ก็โล้นกินเบิดแล้วครับพี่น้อง สวนบักพริก ปลูกบักหุ่งถิ้มไว้ก็ พอได้ขายเนาะครับพี่น้องพอได้ตำขายเนาะครับ แต่ก็โล้นถิ้มหลายแล้วเนาะครับช่วงนี้เพราะว่าฝนตกเนาะครับหมากเริ่มสุกเริ่มหล่น บ่รู้เป็นอิหยังเนาะครับพี่น้องบางเที่ยก็เป็นเชื้อราบ้างบักหุ่งก็ดาย หลายอยู่ครับบักหุ่งกำลังเป็นใหม่ก็มีเนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดู๋เนาะครับ มืดมาอีกแล้วครับพี่น้องแดดเพิ่งแดดได้บ่โดนเนาะครับ มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว นี่ครับ ทางภาคใต้เนาะครับ บรรยากาศ ฟ้ามืดจักหน่อยเนาะครับ เพิ่งเปิดเนาะครับ มื้อนี้ตกมาได้หลายมื้อแล้วเนาะครับ ตกมาจากตั้งแต่วันลอยกระทงพู้นเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มื้อนี้ก็สิออกขายของคือเก่าล่ะครับ พี่น้องเนาะครับ ฝนตกก็ต้องไปเนาะครับ พี่น้อง ถ้าบ่ไปก็บ่มีเงินเนาะครับ พี่น้อง ต้องหาเงินมาซื้อกับข้าวกับน้ำกินเนาะครับ คุมื้อเนาะครับ กับข้าวเราต้องซื้อคุมื้อเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นหมูเนาะครับ เป็นหมูเนาะครับ เป็นปูเป็นปลาเราก็ต้องได้ซื้อเนาะครับ พี่น้อง ก็ทำงานเนาะครับ พี่น้องเนาะครับ สู้ไปเรื่อยๆเนาะครับผมเนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆครับผมเนาะครับ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเนาะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านเนาะครับ พี่น้อง โอ้ นกแต้มปูนกำลังลอยอยู่พู้นครับ พี่น้อง ลอยอยู่เสาพู้น เห็นบ่ครับพี่น้องนกแต้มปูน นกแต้มปูนก็สวยงามเดะนกแต้มปูนก็ได้ ชมบักหุ่งเนาะครับ พี่น้อง ชมบรรยากาศเนาะครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามให้บ้านเฮาจ่อยอีสานนำแหน่เด้อครับ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับ ดอกไม้ดอกอิหยังบุนี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ